ครับกันนะครับ เร็วบู
เร็วไอ้ไอ้เพิ่ง
วันนี้มีแขกรับเชิญด้วยนะครับบูบูทีวี
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
ไปเร็วไปเร็ว อยู่ตรงไหนเนี่ยต้องหากันอีกยาวเลยมันจะเล็กๆหน่อยนะครับ
ยังไม่ได้มาเลย ไปไปแชร์
โอ้โหแลกแหลกแหลกแหลก
ดูสร้าง มาแล้ว อยู่บนต้นไม้จะหนีไปไหนล่ะ
ไหนวะ
บนต้นไม้
อยู่ไหนอ๋อเจอเจออะ
ต้นไม้
เร็วเร็วเร็วเดินลงมา
ไหนวะหาไม่เจอ
นี่เดินลงมาต้นต้นไม้ที่ยืนอยู่เนี้ย ผิดทาง
เกิดที่ไหนคนไปบนต้นไม้
นี่อยู่นี่
ไหนวะเจอแล้วเจอแล้ว
อยู่นี่ เร็วเร็วเอาต้นไม้ไปก่อน เราจะเล่นแบบเอาชีวิตรอด Survival ไปช่วยขุดต้นไม้เอาไปสร้างบ้านด้วย เฮ้ยขุดอย่างคนละต้นดิ
เก็บไม้ยัง
เก็บแล้ว
ขุดไปสองอันอะ
ขุดเก็บไว้เยอะ
ขุดทั้งสองไม้ได้ไม้เดียว
มันแหลกๆไงก็ไม่รู้ เราก็
ลึกแล้วของตั้งเยอะโอ้โห
จะฆ่า
โดนแน่เลย หลงทาง
อยู่ไหนวะ
อะไร
อยู่ไหน
ไปไหนล่ะ
อ๋อเจอแล้ว
นี่อยู่นี่
ไปไปพูดแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปหาที่โล่งๆสร้างบ้านเนี่ย ตามมาดิ
ยังขุดให้หมดก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว
หกไม้เอง
พี่ก็มีไม้พี่ก็เอามาครับ
ไหนอยู่ไหนอะ
นี่อยู่นี่ไงเดินเดินตรงมาดิ
ไม่ลงน้ำอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ไม่ลง
นี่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  มันจะแหลกๆนิดหนึ่งนะครับ
นี่เจอไม้เจอไม้ แวะก่อน
ไอ้นี่ก็ ขุดจังเลย
อะไรวะ ตีวะ ตีกลับ ตีมาตีกลับไม่โกง
ซูเปอร์บอยอะเนี่ย เร็วรีบขุดเลย
ช่วยกันขุดดิ ใครมาตั้งไม้ตรงนี้วะ
ไปเลยตามมา
มาแล้ว เอ้ยโดนไม้กัน
ตามมาทัน
เนี่ย อามอยู่ข้างหลังเนี่ย เราจะไปสร้างบ้านตรงไหนดีเราเป็นชาวดอย
นี่ตามมาตามมาตามมาลงน้ำมา แหลกนิดหน่อย เมื่อกี้ยังไม่แหลกเลย ตามมาอยู่ปะเนี่ย
ตามอยู่เนี่ยข้างหลังเนี่ย อุ้ยตกตก
นี่
เฮ้ยขุดนี่ขุด
ไม่ต้องอย่าเพิ่งขุด นี่สร้างบ้านตรงนี้ดีกว่า
ตามอยู่ ครับครับไปนั่งก่อน
ครับแหละ ดีเราก็ดับใจ
กี่แปดอัน
เดี๋ยวมาเจอกันครั้งหน้านะครับ part สอง part สองติดตามด้วยครับ